ถึงว่าทางนี้นั่งเหงื่อแตกอยู่
เพื่อแต่อุตส่าห์
อืมไม่ได้ตังค์
ต้องแลกเงินเท่านั้นเพื่อจะ
ห้ามเปิดแรงนะ
หาย
ไม่มันเย็นถึงตรงนี้เลยมันไม่ร้อนปกติมันจะร้อน
เนี่ยกับเมียวะเนี่ย
อืม
ทำซี ใหญ่ ใหญ่ คอยมักสามป่ะสี่สอง สามใบได้สี่สอง ใส่สามสองเดียว สี่เยอะ สามเนาะ น่าจะมีสามอยู่ตัวนึง โอ้ยหกเอี่ยว สามมานะเอาละ
เอ้
นี่
ยได้แต่ตามเอียว
เรียบร้อยดี หกสามอ้าวบ่ได้ลง จะมืออยู่ใส่ปะ
จะมือไปทำธุระ
เอา <laughs> มาเร็วเถอะกำลังจะพลิกลูกนี้อยู่ว่าจะพลิกมาเป็นสองอยู่
พลิกก็พลิกไม่ได้ดอกกล้องก็มี
พลิกมาเป็นสองนี่เรียบร้อยเลยโดนเต็มๆเลย
โอ้แต่นี่กระโดดแล้วเนี่ย
เอาก็พลิกมานี่แหละสองนี่ ป้าบนี่เรียบร้อยแล้วเลย โอ้ยวัดจับ
แต่นี่กระลายอยู่ด้วย
ได้ สามเอี่ยว
90เต็งสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เรามาจากถึงซีเนาะเจเนาะ
อืม
ที่เหลือสั้นไม่ถูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทางนี้10ใบตามเอียวแค่นั้นแหละ
นับไปใจทีเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13
เราก็จ่ายเงินเสี
8 10 9 20
ยไปหลายละ
เทียบไม่ได้เติบบ่
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไปเต็งสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไล่ขึ้นอีกจาก 10 ตาจังใส่ทุนขึ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้ซัดไหม รถมันสิเบิด
ไปครบ
โอ้ยบ่ถือเขา อืม มันกิ่งอยู่หกเดียว ตกสี่ยัง
แบ่งไปไหนว่า
สี่ยังสี่ห้าหกคนไหน
แบ่งไปไหน
เสี่ยวหก โอ้ยมาถึงดอก
หน้าขาว หรือมือลงหน้าหน้า
อ่ะเบิ่ง
หกสูงมา สี่สองเดียว
เอาละคิวของข่อยละมา
สี่สองเดียวจบ
สี่สองเอียว สี่สองเอียวนั่นเนาะ สามสี่ห้า
ไป สี่เอียวมาเด้อ
เอียว
โอ้
โอ้ยเอียวกับสาม
อ่าน
เรียบร้อยเลยคอยโดนเต็มเต็มเลย
สามต่ำเอียว
โดนเต็มเต็มเลย
อะไร ไม่ถูกอะไรเลย
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวฉันก็ไม่ถูกอะไรเลยเต็งสี่
โดนเต็มเต็ม
สองสามสี่ สี่สองเอียวโอ้ย
พอวันเยอะ
มันมีพ่อโต ไม่ได้เสียกันยังดี
15 16 17 18 19 20
อ่ะต่ำสาม
จ้ะ
ไปเดี๋ยวต่ำเดียวนะ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก่งไหม
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ21
ไม่มีเก่ง
22 24 25
โต๊ดอย่างเดียว
ใช่เอามาอย่างนี้แหละ
26 27 28 29 30ไปต่ำเดียว เกียร์เจ้าใจของมาเป็น60
แต่แล้วมันมีหก
อ่ะแบบเก่าอยู่ละ งานหน้าคอยก็สิลงแต่เอียวเดี๋ยวมัน
งัดหนาดิ
เต็งเอียวโดด เอาไหม
ฝาพอดี
เอาไหม บ่เอาติเจ
อันนี้เป็นหมงใหม่สิเอา ไว้หันบ่ หกสี่ ตามเอียว เต็งต่ำ
สี่สาม ห้าใบ
จ้ะ
สามเอียว สี่ใบ สามสอง หกใบ สองเอียว ห้าใบคอยจื้อบ่ได้
สี่ใบ ห้าใบ
ยังมี10 ใบ เดี๋ยวตามเป็น10ใบ
ห้าใบ
เบิ่งแน่นี่
ครับ
ต้องจำมันมามีหรอก
เอียวตัวแรกของข่อยมาแล้ว หกอ้าว6 3เอียวตื่นของข่อยดับไปเต็มเต็ม
ได้แต่เต็งหก
เรียบร้อยดี
เต็งหกเต็งต่ำก็เอาไปเลย ฉันก็ได้
โดนสามเอียวจากไปเฮ้ยอยู่นี่
สี่ใบ
สี่ใบแล้วก็เอี่ยวต่ำฉัน
โอเค รู้เรื่อง ซ้ำนั่นละ
ใบ ฉันก็เอาแต่ฉัน
ข่อยบอกให้ยักษ์เจ้าบ่ยอมมายัก
อันนี้เจ้าผู้เดียวปะเนี่ย
เอียว
ตำเอี่ยวของ70ใบ
เจ๊ก็มี
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สี่58,000
58,000นี่เด้ของเรา
เจ้าบ่
ของข่อย นี่58,000เนาะ
58,000 5 6 7 8 88,000
88,000
9 10 11 91,000
88,000
เก้าหมื่น
91,000 บาท
โอเค
1,000
เหลือ90,000ไหมวะเนี่ย
เนี่ย
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไปเต็งต่ำ
หนึ่งสองสาม
เต็งหก
อีกสิบตาข่อยจังสิได้ทุนขึ้น
สองสามสี่ เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาเจ๊เนาะ
ทำนี่ก็ได้กินแล้วเงิน
เสียให้เจ๊ไปไรละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
5-6 หมื่นเลย
เจ๊ได้เงินข่อยอยู่นี่
บ่ได้หรอ
19 20 สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
<laughs>
จะเรื่องอะไรจะได้
9 18 19 20 40,000
อยู่กันเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
นี่วะ
12 13 14 15 16 17 18 19 20 6
เพิ่นได้เงินเพิ่นจังดีใจน่าจะเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เมื่อได้เงินก็บ่เมื่อยแต่ว่า
เอา
แต่บ่ได้เงินเขาก็
จักเดี๋ยว
70,000 ละ
เมื่อย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนี่ยอย่าไปเฮ็ดตู้เพิ่นพังเด้อ
เจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ด 18 19 20ไป90,000
90,000
24,000จ่ายมา
ตัวไหน
สามเดียว
โอ้สามเอียวเนาะหนึ่งสองสามสี่อ่ะสามเอียว
ว่าจะไม่พูดแล้วแหละ
หนึ่งสองสาม
ขี้เกียจพูด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เดี๋ยวต้องพูดแล้วจะไป
จะ
สิบ
ลงทุนต่อ
ต้องพูดเพราะว่าจะไม่ได้กลัวไม่ได้
สองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า20ไป
โอเค
ลงแม่นเนาะเจ้าเนาะ
ต้องเท่านั้นแหละ ไม่ต้องอะไรมากมาย
สามกับเอียวนี่ไหม
นี่สามสี่หา ติ่งดีกว่า เงินมัน มีนี่ โอ้ยติ่งสาม
มันไปใส่เบิด
กากสี่สามจ้ะ
กับสี่สามอีกแล้ว มึงได้ป่ะเนี่ย กับสี่สาม20,000เด้อเองเนี่ยเจ้าจากหมื่นนี่เจ๊
หมื่นเดียว
หมื่นเดียว
โอ้ย
มาติ่งสามไปติ่งห้า ต่ำสี่เนาะ อยู่ต่ำสามเลย สี่เอียวเอามาให้นะ หกสามกันไว้ ข่อยมักสามอีหลีวะ
นี่สามสี่หาด้วยนะ
หืม
สามสี่หา
ตอนนี้เนาะ
อืม
ได้เล่นได้เล่น
อืมโอเค
ได้เล่นนะ
ไม่ต้องรีบหรอก <laughs> ได้เดีได้เดี
เออ
เอาไปเลย
ได้เล่น
อืม
อยู่คือเก่าเจ้ามือ
เออ
อืม
ปุ่นหกปุ่นตายเรียบร้อย
โอ้
สี่สองสอง
ยก็เสียตามสี่
เอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ๊
ะเดี๋ยว
ฮ่า
อเยอะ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 วะเนี่ย
กักสี่สามบริษัท
10ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
20,000
20,000กับอีก20,000
อืม
ถูกต้องมั้ข่อยเสีย40,000ทั้งเบิด
ถูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคู่เทือข่อยก็ยังไหลลงต่ำว่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเนี่ยตัวนี้เก้าสี่ต่ำ20,000
มา
เต็งสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสี่11,000หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
อืม ก็
ต่ำสี่ทั้งหมด
อันนี้เต็งซีของข่อยจ้ะ
แม่นของเจ้าเอาไปครบหนึ่งสองสาม
เออ
ผมก็ว่าของคนงาม
สี่ห้าหกเจ็ด
ฮะ
คือจังฮือ
แปดเก้าสิบ
วอลตอมสี
ฮือ
อันนี้ต่ำสี่ต่ำสี่
ฮือฮืออยู่
ไม่ใช่มาคือ
หนึ่งสองสาม
เนาะ ฮือ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ฮืออยู่
คืออะไรเสร็จได้เดี๋ยวนี้
เก้าสิบเอากับครบตัวเต็งสี่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เพื่อนละ 40,000 พุ่นเนาะ แล้วก็ฮือฮืออยู่ติ
มันก็ 40,000ด้วยกันนะแต่ว่าจำนวนมันเท่ากัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะต่ำสี่
จับตัวได้ดีนะ เรียบร้อย ไป
ยังเหลืออยู่ที่ว่างั้น โอเครู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องอะไร
อะไรล่ะ
มันดังทางในอยู่
อะไรนะ
มันดังทางในแล้ว
เต็งสี่
ตอนนั้นมันออกหาสามเอียว
สามสี่ห้า สามสี่ห้า20 ใบให้ตัวอีกอยากไปเลย
สิมีดูแท้ เจ้าเคยได้สามเอียวเจ้าวาดตอนนั้น เต็มเต็ม หกใบ
อืมพอ
เอาอยู่วะนี่
บ่
ไปปล่อย
ตามยามันมี
ปล่อยไปหาตำ หาสามเอียวเต็มเต็มสาม หาเอียวมาเอ
โอ้
้
ย
ยคือเป็นหนึ่งซี่ สวยแล้ว กูเตือนมาเคยมาหาสามเอียวไหม
สามสี่ห้า 20ใบแล้วตายละท่าน
เป็นยังคอยซ่อมอีกเซ4,000โอ้
ห้าหก
เกือบมีหา
สามกับหาล่ะมันเอียวนี่เรียบร้อยได้เต็มเต็ม
10 หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง สองสามสี่เอา
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
40,000
โอเค
ไป
อยู่ได้
มากอยู่หากับสาม
สั้นอยู่ได้
แบบนี้ร้านออก422
นี่ หาบนนี้นะ ห้าสี่ 20ใบวะ
อืม
สามสี่ห้า ห้าห้าสี่ไปจ้ะ
แล้วแต่เจ้า
อืม
อ่ะฟังได้จะเมื่อเด้อ เนี่ยตัวที่อยู่คือเก่าเด้อ42กับติ่ง4อยู่คือเก่านอกนั้นเอาเบิดเลย
อืม
มาอยู่ต่ำสองกับต่ำสี่กับต่ำสองอย่างละครึ่ง ตัวเต็ง ตัวเต็ง เต็งต่ำเลย ตัวเต็งเต็งต่ำแล้วเต็งห้าเต็งหกเนาะมาอยู่เต็งต่ำ อ่ะเบิ่ง422บ่
533มันเคยออก
เอี่ยว เอี่ยว
แล้วก็เอียว
โอ้ ยสวยแล้วถึงแต่เต็ง
ก็ได้เต็ง
เอี
ต่ำ
ตัง
ยวเอียว
แล้วก็เอียว
แล้วก็เอียว
คอยรุ่นสองมากๆเลย โอ้
แม่ใหญ่แล้วจับฟ้าขึ้นนี่นะรู้ ไปรอกินไปเถา สี่สี่ สองสี่สี่อย่างนะ นี่แน่รู้ โอ้ยหัว
เป็นหยังข่อยยังได้ทุนคืนข่อยเอาส่วนของทุนทุนจะมากิน
ตัวนี้ที่ไหน
มาเจเนาะ ถือว่าเจ
เอามันก็เห็นเจ๊มันก็สิซ้ำละเงินอีกเหรอ
ชำระเงินหยัง
คือจะจ่ายไปบางมาปลายเดือน แจ้งยอดชำระเงิน426 บาท 90 สตางค์
มันก็ละอันเนาะ มาหนึ่งละ100กว่าบาทตอนนี้400
บ่แล้วอันนั้น จ่ายนี่นะ บ่โทรศัพท์นี่นะ
อ๋อ
ก็จะจ่ายไปบางนึง
รอบบิดมันหรือเปล่า
เอาไหมเจ๊
ขอแจ้งไว้ซื้อๆมันครบกำหนดเมื่อไรล่ะ ลองเบิ่งมือครบ
เอาไหมเจ๊
เออเดี๋ยวเบิ่งก่อน
กำหนด
เอาไหม
เอาอยู่ดอก
สี่ใบ63 หกเอียวหกใบ
11
เอาละ ฟังทางนี้เดี๋ยวมือ
อืม
ทั้งหมดนะ โต๊ดยาวหกสามเอี่ยว เหลือหกสามเอี่ยว มาอยู่ต่ำสามต่ำเอี่ยวยังละครึ่ง ตัวเต็ง กับ50เต็งหกบ่เอา
หกสามเอียวสามต่ำเอียวต่ำสามอย่างไรคือ
วันที่ 23
อืม
ตัวเต็งอยู่เหมือนเดิมนะ
กำหนดชำระ 23บ่
อืม อืม
โอ้ มาเจ๊กไม่ตายยังไงตอนนี้ ทำกูตกอกตกใจ
หก
ตาย
โอ
มา
้
หกสูง10 ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมสี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ไป
เต็งหกไว้คือเก่า
หกสามเอียวบ่มา
ป้านบอกให้ไปยืมเงิน
ถ้าใครข่อยออกตัวไปเต็งหกซะวะ
หนึ่งสองสาม
หน่วย
ข่อยเต็ง
สี่ห้า
สิบ
เอียวไว้แล้ว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ร้อยพันหมื่น มันบอกให้ไปยืมเงิน 40,400,000 บาท
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบไป
<laughs> ค่าจะ หน่วยสิบ ร้อยพันสี่แสน
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปยืมมาหาแต่ก็ยัง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ21 22 23 24อ่ะหกสองไป
จ้า
หกสูงเท่าไหร่กันสี่ใบหนึ่งสองสาม
สิบไป
10ใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
มันมีสามกับเอียวจะมาตลอดดอกมันหนึ่งอะ
โอ้ เนี่ยแพงถือไว้มาเต็ม
แทงถึงหรือแทงว่าถึง
ถือว่า เป็นตัง
เต็งหก เต็งหก หกหกหก
2 4 3เอียว จักใบ
ห้า
ห้าใบ
อาจจะมีเอียวอยู่ตัวนึง
เอาหาสามมาเอาหาสองมานะ
ห้าสองห้าใบ
เอาหกเอาห้ามา
ต่ำ สี่เอียวมา
ห้าใบ
สี่เอียวนะ
นี่เต็งห้าเหรอ
ห้าใบ ต่ำเอียวเอ้ยสามเอียวห้าใบ ต่ำสามห้าใบเอา
ตัวจำไม่ได้
แบบนี้ละ อยู่แบบนี้นะ
ใช่ไหม อืม
สี่เอียวหกอ่ะเห็นบ่สุดท้ายข่อยได้เงินน่ะ
โอ้ยได้แต่สี่เอียว
สุดท้ายผมได้เงินนะครับ
สี่
ยังงงจ้ะ
ฮะสี่
เก็บลงมามีอะไรบ้าง
ไม่มีมีแต่สี่เอียวของพระเอก
สี่เอียวเดี๋ยวสี่เอียวข่อยรับผิดชอบ
ของเจ๊เอาไปไม่ถูก
ดีมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ กักหกเอียว กักหกเอียว กักหกเอียวเนี่ยมาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
หมื่นหนึ่งบ่
12 13 14 15 19 20หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอ๊ะ
แปดเก้าสิบ
ของขอตามเหี่ยวก็มีตัว
<laughs> นั่งเกา
มันบ่ออกตามเอียวมันออก 11 ไฮโล
มันไม่ใช่ออกจากเมีย 11
กำลังคิดอยู่
สองสามสี่ได้ละ
<coughs> เดี๋ยวไป ไม่มีอะไรต้องปลอดภัย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่มีจังไหนจะจ่ายเต็งหกข่อยมาติด20,000
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยเต็งหกหรือเต็งเอียววะ
จะเต็งเหี่ยว
เต็งเอียวก็ถือตัวเก่า
หนึ่งสองสามสี่
ข่อยเต็งหกนี่วะ
เป็นหกมั้งมันอยู่หกกับห้า
เต็งหกต้นหกเอียว
มีหกกับห้า
เต็งหกต้นหกเอียว อันนี้ครบแล้ววะ
ครบแล้ว
สี่เอียวเท่าไหร่ สี่เอียวเท่าไหร่
ห้าใบ
ห้าใบ
อันนี้เต็งหก
อันนี้ เต็งหก20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
30,000 30,000เอาไปเลยสี่เอียว
สิบเอา
สี่เอียวไป เรียบร้อยดี
เรียบร้อยดี
ออกอย่างนี้เจ้ามือก็ยังโดน